สวัสดีครับ ผมนิวจากช่อง yellowhead แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวหัวเหลืองทุกคนด้วยครับ วันนี้นะครับเป็น vlog สั้นๆเล็กๆนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมแวะมาเอา LEGO ที่ LEGO Shop สาขา The Crystal Ekamai-Ramindra นะครับผมก็สั่งไว้ สาม กล่อง นะครับ ก็เดี๋ยวจะแวะเข้าไปเอา แล้วก็ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าในร้านเนี่ยเขาจะให้ผมสามารถเก็บฟุตมาได้ไหม ก็เดี๋ยวถ้าเก็บฟุตได้อาจจะมีมาแปะนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเอากล่องไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสร็จแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูครับผมไป สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในร้านกันแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้คุยกับพี่เขาเขาบอกว่าให้ถ่ายได้ เอ้ยดีนะครับ ก็จริงๆคลิปนี้อาจจะยังไม่ใช่ shop tour นะ เพราะว่าแวะมาแค่แป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่า วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ที่เป็นวันที่ Line Point อ่ะมันคูณสาม ออเดอร์ของร้านเนี้ย ที่แบบสั่งเป็นออนไลน์อ่ะเยอะแค่ไหน เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วเดี๋ยวพาไปดู อ่าตรงนี้นะครับที่มีอ่าตัว buy order นะก็คือสั่งออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ส่วนหนึ่ง ที่ยังไม่ได้แพ็คนะครับ แล้วก็ กล่องอีกที่ยังไม่ได้ ไม่ได้เอาเข้าชั้น ตรงนี้ที่แพ็คไว้แล้วฮะ แล้วก็ตรงนี้อีก ส่วนนี้ของผมโดนมาสามกล่องนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกนิดนึงครับ เยอะนะ ตรงนี้นะครับ นี่ยาวไป นู่นปลายแถวอยู่นู่น อันนี้คือออนไลน์ทั้งหมดนะครับ เห็นว่าน่าจะ ร้อยกว่าออเดอร์นะครับ คืนเดียวถึงกับต้องปิด noti กันเลยฮะ เพราะมันเด้งแบบถี่มากนะที่พี่เขาบอกมานะครับ เยอะมาก เยอะมาก ครับ ก็บรรยากาศร้านก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาทำ shop tour อีกทีนึงนะครับผม อ่า ตัวแบทแมนยังมีอยู่นะ แบทแมน แต่ว่ามอไซค์เหมือนน่าจะหมดไปแล้ว นะครับ เอ้ามอไซค์เอ้าไม่หมดนี่อยู่นี่เหลือตรงนี้ นะครับใคร เป็นแฟนแบทแมนนะครับเซตนี้จัดให้ครบสามแบบสามกล่องไปเลยฮะจะได้ฟินๆไปสาขานี้ก็จะมีพวกแบบ ไฟฉายนะครับแล้วก็มี พวงกุญแจที่เป็น ยาง นะครับของใหม่ที่เป็นของซิตี้ที่เป็นแบบสำรวจดาวอังคารก็พอมีอยู่นะครับ อันนี้ แล้วก็ อันนี้มีอยู่ เรื่องเสียงผมไม่รู้ว่ามันชัดมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าอันนี้ผมเอามือถือถ่ายนะครับเพราะว่าอันนี้แค่มารับของเฉยๆก็ไม่ได้เตรียมกล้องอะไรมาแล้วก็เกรงใจเขาด้วยผมเพิ่งมาถามเขาแล้วก็พี่เขาอนุญาตให้ถ่ายได้ก็เลยแบบถ่ายเก็บมานิดนึง น่าจะประมาณนี้แหละไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวไปดูว่าได้กล่องไหนมาบ้างนะครับ เฮ้ยเหมือนยูทูบเบอร์ละติดกล้องแบบนี้ อันนี้ออเดอร์ออนไลน์นี้ประมาณกี่ออเดอร์นะครับเมื่อกี้ที่บอก
วันนี้เหรอครับ
ครับผม
วันนี้น่าจะแปดสิบกว่าออเดอร์ครับ
อ๋อแปดสิบกว่าออเดอร์
ใช่ครับ
อืม
ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนมาเลยครับ
โอ้
ถ้าถ้าแต้มไม่หมดก่อนก็อาจจะเยอะกว่านี้อยู่ครับ
โหถ้าแต้มหมดอาจจะเยอะกว่านี้
ใช่ครับพอดีแต้มแต้มไลน์เหมือนกับเขาจำกัดสิทธิ์ทางไลน์ครับผม
โอ้ อืมครับผมกล่องที่เป็นพันสองกล่อง แล้วก็รอบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับ
พอได้ point มาแล้วไปซื้อกล่องที่เป็นประมาณสักไม่เกินเจ็ดร้อยอีกสักกล่องหนึ่งคือคุ้มแบบคุ้มมากเหมือนซื้อสองฟรีหนึ่ง
ใช่ครับ คุ้มมากเลยครับแต่ถ้าบิลที่สองครบสองพันแล้วก็ลดเจ็ดร้อยห้าสิบก็ยังได้เจ็ดร้อย
ใช่ ก็ก็ยังได้ต่ออีกใช่ถ้าโค้ดไม่หมดใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
เหมือนเหมือนไลน์เขาจำกัดโค้ดแต้มไว้ครับ
อืม ขอบคุณมากครับ
ใช่
กลับเข้ามาในรถเรียบร้อยแล้วครับ ไม่เปิดแอร์ด้วยเดี๋ยวเสียงลมเข้าร้อนเลยเนี่ยเหงื่อแตกหมดละ โอเคเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเอ่อผมได้กล่องไหนมาบ้างนะครับกล่องแรกได้กล่องนี้ นี่ เป็น Lego Marvel What If นะครับ เป็น Tony Stark อ่า Sakaarian Iron Man นะครับ เป็นเซตที่เอ่อเนื้อเรื่องมันยังไม่ออกมาให้ดูอ่ะ เหมือนเหมือนว่าเขาทำไม่เสร็จมันก็เลยยังไม่ได้ดูกันนะครับ เป็นชุดเกราะ เหมือนชุดเกราะ Iron Man ชุดเกราะ Hulkbuster ที่ทำจากพวกอ่าเศษอะไหล่จากดาวสคานะครับ ดาวสคามันคือดาวที่เหมือนเขาเอาขยะไปทิ้งกันไว้อะพวกเศษขยะต่างๆ ยานอวกาศนู่นนี่นั่นอะไปอยู่ที่นั่นนะครับผม และกล่องที่สองก็คือกล่องนี้ กล่องนี้ก็จะเป็น Bro Thor New Asgard นะครับ เป็นฉากที่เราได้เห็นใน Avenger Endgame นะครับ ก็คือห้องนั่งเล่นของพี่ทออ้วนของเรานะฮะ กล่องนี้นะครับ และกล่องสุดท้ายครับ กล่องนี้ผมถือว่าผมได้มาฟรีนะครับ เพราะว่าผมเอา LINE Point ที่ได้จากสองกล่องแรกเนี่ยมาซื้อนะครับ ก็คือกล่องนี้ครับ นี่ กล่องนี้ก็จะเป็นเซต Black Panther Dragon Fire นะครับ นี่กล่องนี้ สรุปค่าเสียหายนะครับสำหรับ สามกล่องนี้นะฮะ ก็คือ ผมจ่ายไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ ที่เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะว่าสองกล่องแรกนะครับ มูลค่ารวมมันประมาณ สองพัน นะครับ แล้วก็ผมได้มี LINE Point อยู่แล้วประมาณ ห้าร้อย ก็ลดลงไปเหลือจ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วพอเราซื้อครบ สองพัน ในวันที่มัน point คูณสาม อย่างเช่นวันเนี้ย ผมก็จะได้ point คืนมาอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็คือสามารถใช้แทนเงินสดได้เลยนะครับ ได้ point คืนมาปุ๊บ ผมก็เอา point เนี้ยไปซื้อออเดอร์ที่สองนะครับ ซึ่งออเดอร์ที่สองมัน หกร้อย กว่าบาทเองมั้ง ก็เท่ากับว่าผมได้กล่องนั้นอะมาฟรีๆเลย เพราะว่า point ผมมี เจ็ดร้อย กว่านะครับ แล้วก็ถ้าใครใช้บัตรเครดิตไลน์กสิกรนะครับ ก็จะได้ cashback ผม อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ ว่าเป็น สาม หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ประมาณเนี้ยมัน มันจะได้เพิ่มมาอีกนะครับ ก็คือหลังจากที่เราซื้อแล้วเนี่ยทั้งสองออเดอร์เราก็ได้คืนมาอีก แล้วก็ยังมีพวกคูปองของ ไลน์ แมน อีก ผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ คือโคตรคุ้มนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะพามาเป็น shop tour อ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยผมแค่แบบแวะมาเอาของแล้วก็มาถ่ายให้ดูว่าเอ่อออเดอร์ออนไลน์ในช่วง point คูณสามอย่างวันเนี้ยมันเยอะแค่ไหนนะครับ ก็อย่างที่เห็นในร้านเราโอ้โหเหงื่อ <laughs> โอเค โอ้ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีอะไรก็มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ หรือไปคุยกันในเพจก็ได้ นะครับ โอ้ยเหนื่อยเว้ย ร้อน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ กลับบ้าน